ฟัง ฟัง ฟังทางนี้ ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรี เวลาดีๆ คลายความเศร้ามาถึงแล้ว เชิญมาสนุกร่วมกันในเทศกาลแห่งความสุข วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ ที่ตลาดโคยกีฝั่งสนามหญ้าริมน้ำแม่กลอง อย่าพลาดตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่ม พาครอบครัวเข้างานฟรี บันเทิงเต็มที่กับคอนเสิร์ตอีทโปงลางสะออน
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
ยังไม่พอมาลุ้นรางวัลจากบัตรเข้างาน คุณอาจเป็นคนหนึ่งที่จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้า อาทิโน้ตบุ๊กซัมซุงแท็บเล็ตซัมซุงสมาร์ทโฟนบลูทูธหูฟัง ตู้เย็นก็มีนะจ๊ะ อย่าพลาดผู้ใหญ่รอลุ้นรางวัลใหญ่สมาร์ททีวี ส่วนหนูๆมาลุ้นจักรยานกลับบ้านกัน ได้ยินกันแล้วรีบมาไวๆ มารับบัตรเข้างานฟรี อย่าพลาดพบกัน 18 พฤศจิกายนนี้ ที่ตลาดโคยกีฝั่งสนามหญ้าริมน้ำแม่กลอง